คุณป้าเป็นครูภาษาไทยเหรอคะเนี่ย
ค่ะ
นี่ก็คือป้านิดค่ะ เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยหมี่ขยุ้ม ที่ทุกวันนี้สลัดคราบครูสอนภาษาไทยมาเป็นแม่ค้าขายหมี่ขยุ้มลับแล อยู่ที่ชิลล์ชิลล์พาร์คบางใหญ่ ต้องบอกว่าหมี่ขยุ้มเนี่ยเป็นอาหารพื้นบ้านของอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ในกรุงเทพเนี่ยหากินยากมาก และด้วยความที่ป้านิดเป็นสาวเมืองลับแลก็เลยเอามาทำขาย ก่อนอื่นเลยต้องลวกผักต่างๆ ที่มีทั้งถั่วฝักยาวแครอทถั่วงอกซะก่อนค่ะ
ค่ะอันนี้คือเส้นหมี่เหรอคะ
ค่ะเส้นหมี่ค่ะ
มีหมี่นี่คือหมี่หมี่แบบไหนคะหรือว่าเส้นหมี่ทั่วไปเลยแต่ก๋วยเตี๋ยว
ก็มีทั่วทั่วไปใส่เลยค่ะค่ะใส่ไปเลยค่ะพริก
กระเทียมเจียวเหรอคะ เยอะไหมคะ
ถ้าเราชอบเผ็ดก็ใส่เยอะเราชอบไม่เผ็ดเราก็
ประมาณนี้
น้อยหน่อย
น้ำตาล
น้ำตาลค่ะได้
น้ำปลา
น้ำปลาอ่า อย่าเยอะนะคะอย่าหมดนะคะเดี๋ยวเค็มพอแล้วค่ะ
ผักอะไรคะน่ะ
ผักชีฝรั่งค่ะอ่าหนูตักใส่เลย
อ๋อผักชีฝรั่งฮัลโหล
จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน จัดวางใส่จานให้สวยงาม ตามด้วยเครื่องเคียงที่ป้านิดเนี่ยคิดใส่เพิ่มขึ้นไป เพื่อเพิ่มอรรถรสมากคน
แคบหมูนะคะเกี๊ยบกุ้งค่ะใส่ไปอีกค่ะ แตงกวา
แตงกว่า
วางข้างๆมะนาว
เอามะนาวเอาเอากี่ชิ้นคะ
อ่ามะนาว หนึ่งชิ้น
อันนี้ลูกชิ้นอะไรคะ
ลูกชิ้นหมูค่ะอย่างนี้
อันนี้คือหมี่ขยุ่มแบบที่เขาเรียกว่าอะไรอะ adapt แล้ว
ถูกต้องนี่คือหนึ่งชุดสี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาทเองเหรอคะเนี่ย
ค่ะ
ส่วนวิธีการกินก็ไม่ยากค่ะ ป้านิดจะราดด้วยน้ำจิ้มไก่ แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างในจานให้เข้ากัน ทั้งหมี่แล้วก็เครื่องเคียง อร่อยเข้ากันดีนักเชียว หรือจะตักกินเป็นอย่างๆเป็นคำๆก็ได้
อร่อยไหมฝีมือของตัวเอง
อร่อยมากเลย
อร่อยมากใช่ไหม
เผ็ดเผ็ดแล้วก็กรอบๆหนูอยากทำแบบต้นตำรับแล้วค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะ
เริ่มเลยไหมคะ
ดีค่ะ
หมี่ขยุ้มดัดแปลงว่าอร่อยแล้ว แต่ถ้าลองหมี่ขยุ้มแบบดั้งเดิม ที่สมัยป้านิดเคยกินตอนเด็กๆ แล้วก็รับประกันว่าอร่อยยิ่งกว่า ที่สำคัญทำไม่ยากด้วยค่ะ
คือสมัยก่อนเขาก็จะใส่สีนะลูกมันจะเป็นเอกลักษณ์ว่าหมี่ลับแลเนี่ยถ้าใส่สีต้องเป็นสีส้ม
เหรอ
เสร็จแล้วก็เอาเส้นหมี่เนี่ยลูกมาใส่
ลวกเส้นหมี่ให้สุกตักใส่กะละมัง พร้อมด้วยถั่วงอกสุกวางเคียงกันไป ตักกระเทียมเจียวที่เจียวใหม่ๆหอมๆลงไปคลุกเคล้ากับเส้นหมี่ให้ทั่วค่ะ
ต้นหอมคะ
ใบคู ไอ้คูช่าย
ไม่ใช่อ๋อใบกุ้ยช่าย
เพราะลับแลเขากินใบตัวตัวนี้
โบราณแบบของลับแลเลยของอุตรดิตถ์โบราณเลย
ค่ะ แบบสมัยที่ป้าเป็นเด็กๆนะ
อ่า
แต่ป้าไม่รู้ว่าโบราณอาจจะมีโบราณมากกว่านี้อีกหรือเปล่าไม่รู้
อ่าอันนี้คือสมัยแบบว่าที่ป้าจำความ
ที่ป้าอยู่ประมาณปเจ็ดแล้วก็ซื้อรับประทานหอละสลึง
จริงๆ ห่อละสลึง
ใช่เป็นอย่างนี้เวลาทานอ้าวเอาใบตองมา
ใบตองมาเวลาเรามาแต่เด็กๆขอ
ใช่มาซื้อใช่ไหมอ่าเด็กมาซื้อ ใช
อันหนึ่ง่ค่ะแม่ค้า
ค่ะ อย่างนี้ละค่ะ แค่นี้คนกินก็จะต้องใส่พริกป่นทีนี้เด็กบางคนบอกไม่เอาพริกป่นอ่ะเดี๋ยวนะแล้วก็จะมีแค่หมูหน่อยนึงให้เด็กหน่อยนึงเอาใจเด็กหน่อย
เผ็ด มีจะหล่น เอาเดี๋ยวใจเด็กหน่อยเด็กชอบกิน
จากนั้นก็กลัดด้วยไม้กลัดแบบง่ายๆเป็นอันเสร็จ
หนึ่งสลึง
หนึ่งสลึงสมัยก่อน
ใช่
อิ่มจบ
อิ่มจบก็เดี๋ยวหนูทาเลยนะใช้มือขยุ่มทาเลย
นี่ไงนี่ไงมาแล้ว
อ่า
เอามะนาวเพิ่มเอาน้ำปลาเหยาะไปแล้วเนาะ
ค่ะใช้สองนิ้วสาวใส่ปาก
อ๋อ
นี่เขาเรียกว่าขยุ่มรับประทานเป็นที่มาของคำว่าหมี่ขยุ่ม
เห็นแล้วก็อยากจะกินสักขยุ่มสองขยุ่มแต่ต้องบอกว่าเมืองลับแลเนี่ยไม่ใช่มีแค่หมี่ขยุ้มเท่านั้นนะคะที่เด็ดของเขายังมีของอร่อยที่ลูกหลานเมืองลับแลทุกคนต้องเคยกินนั่นก็คือหมี่พัน
เราจะทำหมี่พัน แบบพกพาไปกินได้
หมี่พันแบบพกพาเราใช้อันนี้เลยอันเดิม
เราใช้ หมี่ขยุ่มอันเดิม
ค่ะแล้ว
แต่ว่าเรามีแพ็กเกจ
เฮ้ย เป็นแพ็กเกจเหรอ่
ใช
เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีรูปว่าเป็นอะไรยังไงพกไปได้
อ่ะเดี๋ยวต้องดู
ดูหนูรอดูเลย
อ่ะ
ขยุ่มหมี่ให้เข้ากันแล้วปรุงรสให้อร่อยจากนั้นก็ใส่แพ็กเกจสำหรับพันหมี่ของป้านิดเลยค่ะ
นั่นอะไรคะน่ะ
เขาเรียกว่าข้าวแคบ
ข้าวแคบ
ใช่ข้าวแคบนี่เป็นไม่รู้นะแต่ป้าเกิดมาป้าก็เห็นข้าวแคบมันมีอยู่แล้วแล้วที่อำเภอลับแล
ไม่นะหนูอยากรู้ว่ามันซื้อที่ไหนเนี่ยอันเนี้ย
ที่อำเภอลับแล
มันเป็นพลาสติกหรือว่าอะไรคะน่ะ
ไม่ค่ะมันเป็นแป้งเขาเอาแป้งเนี่ยไปโม่
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ใส่เกลือเสร็จแล้วเขาก็หมักไว้
นี่นะคะ
แล้วเขาก็
เป็นใสๆเลยนะ
ไปไล่ลงใน
ไลท์ไลท์ใส่ซีดี
ไม่ อย่าพาเสียเรื่องสิ
ข้าวแคบก็คือของอร่อยที่ขึ้นชื่อของคนลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะเขาจะทำตากกันแบบนี้แทบทุกบ้านค่ะถือว่าเป็นภูมิปัญญาในการถนอมอาหารของคนลับแลที่แสนอร่อยจริงๆค่ะแล้วก็ใช้พันหมี่ขยุ่มแบบนี้
ไม่ต้องเยอะนะคะเพราะถ้ามันเยอะปุ๊บมันจะพันลำบากนิดนึงอ่าโอเคถูกนี่เวลาพันก็เพื่อไม่ให้ให้มันหลุดใช่ไหมเราก็ม้วนตรงนี้หน่อย
ได้ไหมคะ
อ่ะ
อืม
พันเลยพยายามพันให้ให้มันแน่นๆ
เวลากินไม่ยากค่ะกัดเข้าปากทีละคำอื้อหือได้อารมณ์คิดถึงวัยเด็กมากๆเลย
อืม เค็มๆเนาะ
เวลาสมัยเด็กๆอ่ะป้าซื้อก็ใส่ถุง
อืม
แล้วก็ใส่ถุงย่าม แล้วเอาไปกินเวลาเดินทางเพราะสมัยก่อนไปไหนก็เดินกับปั่นจักรยาน
อืม
มันก็เลยเป็น อาหารที่พกพาไปได้ รู้สึกวัยเด็กเลยอ่ะ
อืม
ขอบคุณใบเฟิร์นนะทำให้ป้านึกถึงวัยเด็ก
อืม ชนหน่อยฮะชนหน่อยคะชนหน่อยนี่
วันนี้สวัสดีค่ะวันนี้สวัสดีค่ะวันนี้มาด้วย
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องในเมื่อไหร่เนี่ย
น่าน่าน่ายายายา
มารอแต่แล้วล่ะค่ะ
น้องแต่เมื่อไหร่เคี้ยวอยู่เลย
จริงๆเขาบอกว่าข้าวแคบเขามีเฉพาะที่อุตรดิตถ์ไหมคะปณิขา
อ๋อเมื่อก่อนนะคะเริ่มต้นที่อุตรดิตถ์
ที่อุตรดิตถ์กำเนิดที่นั่น
ค่ะ ค่ะ
คือหนูต้องทำมากินกับอะไรบ้างคะ
อันนี้นะคะ
ห่อได้เลยก็ได้
อ่าถ้าเป็นป้าเด็กๆ
ค่ะ
ป้าก็ ชอบเอามาฉีกเคี้ยว
เดี๋ยวเลย
เคี้ยวเลย
เล่น
เคี้ยวเล่น
มันก็จะ
ค่ะ
ได้ด้วย
หนึบหนึบ
เคี้ยวเล่นอร่อย
มันจะหนึบๆนะเวลามันโดนน้ำลายเราแล้วอ่ะ
ค่ะค่ะใช่ใช่
แล้วถ้าเกิดมันโดนไฟ
แล้วก็เอามาพันหมี่ได้
นี่ไงอย่างนี้ใช่ไหม
อันนั้นแบบกรอบแบบ
ถ้าอังไฟแล้ว
แล้วเอามา
ย่าง
มันจะเป็นอย่าง
แล้ว
อังไฟ
นี้
ก็มาอังไฟ
ที่เขาทำอย่างนี้เหรอคะ
ป้านิดลองลองอังไฟให้ดูหน่อยได้
อร่อยดีเหมือนข้าว
ค่ะ
ไหมคะ
เกรียบว่าว
ค่ะ
เออเขาเก็บว่าวเนาะ
ลองนะคะ
อ๋อเหรอ
อืมอร่อยพี่
มันจะออกเค็มเขาเจ็บว่ามันจะหวาน
อืมอันนี้ออกเค็ม
อ่าอันนี้จะเป็นแนวเค็ม
ค่ะออก
เลิศ อันนี้คือ
แล้วอังอย่างนี้ไปทานกับอะไรคะคุณคุณ
ก็ทานเล่นๆเลยค่ะ
กินเล่นได้เลยต้องบอกว่านี่เป็นภูมิปัญญาของชาวลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์เลยนะคะยังไม่หมดเท่านี้ที่เราเห็นนะคะช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะพามาชิมสามเกลอกันบ้างเอ้ย
สามเกลอ
นี่ไงหนึ่งสองสามพอดีสามเกลอ
อืมอร่อย
จะใช่อย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวมาดูค่ะ
แต่หนูไม่อร่อยเนาะ
อร่อย แม่ทำให้อีก